สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ เราก็จะมีปัญหาเรื่องกินครับ เวลาเที่ยงเนี่ยครับมีแค่นี้นะครับที่ทำงานนะครับมีอยู่3ร้านนะครับก๋วยเตี๋ยวก็รอคิวกันนาน นะครับ ก็ประมาณนี้ดูเลยครับนี่ ครับ
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องBanBan OnTourด้วยนะครับ
ก๋วยเตี๋ยว คิวอะไร
บะหมี่
บะหมี่
บะหมี่แห้ง2ก้อน
ผม เกาเหลาครับผม
เกาเหลาไม่กินเส้น
ครับ
เสียดายสั่งเกาเหลาไปแล้วนะครับเสียดายมากครับ
การร้อนๆต้องกินเกาเหลาเดือดปุดๆอันนี้อาหารตามสั่งอันนี้คืออะไร เฮ้ยโจมีอาหารตามสั่งด้วย มาดู ข้าวผัด ข้าวผัด ตามสั่งข้าวผัด ผัดกะเพราด้วยผัดพริกแกง นี่นะ ยอดเลยนี่ท่านพี่
ก็เสียดายนะครับ ก็ร้านตามสั่งนะพอดีสั่งเกาเหลาไปก่อนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยสั่งในวันถัดไปที่เขามานะครับ
นี่นะครับมื้อเที่ยงก็เป็นอย่างนี้นะครับพี่น้องครับนี่ครับร้านนี้ครับ ซาเล้งครับอร่อยมากนะครับเป็นร้านใหม่เข้ามานะครับ
โอ้ยทำหน้าอร่อยมากนะครับดูแกผัดครับหน้าอร่อยมาก
นี่เห็นไหมเนี่ย นี่ เห็นไหมนี่ยอดเลย เนื้อชิ้นใหญ่เลยดูดิ เห็นไหม โอ้ หาที่ไหนได้พัทยา เห็นไหม สามล้อกะเพราตามสั่งอ่ะ40 บาทยอดเลยอ่ะ นี่ได้นะครับท่านผู้ชมครับก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็มีร้านมาเพิ่มนะครับทั้งอาหารตามสั่งนะครับ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวนะครับก็มีมาเพิ่มอีกหนึ่งร้านก็โชคดีไปนะครับมี อีกร้านหนึ่งเป็นทางเลือกนะครับก็พักเที่ยงก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ รับชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับช่องBanBan OnTourด้วยนะครับสวัสดีครับ